คุณผู้ชมค่ะตอนนี้นะคะทางบอสบิ๊กค่ะรวมถึงทั้งคุณโกกินะคะแล้วก็อุยอายนะคะคุณผู้ชมค่ะได้เดินทางไปที่เกาหลีนะคะเรียกได้ว่าตอนนี้นะคะก็คือเหมือนไปเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจนะคะคุณผู้ชมค่ะแต่ว่าทางคุณพ่อบิ๊กเองเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นห่วงนะคะแล้วก็คิดถึงทางน้องนาริตะค่ะคุณผู้ชมค่ะได้โพสต์ข้อความซึ้งๆนะคะถึงน้องนาริตะด้วยค่ะเพราะครั้งหนึ่งนะคะก็เคยพาน้องไปเที่ยวเช่นเดียวกันค่ะคุณผู้ชมค่ะนี่นะคะทาง บอสบิ๊กค่ะคุณผู้ชมได้ออกมาโพสต์นะคะบอกว่ามาต่างประเทศแต่ก่อนทุกครั้งก็มากับลูกสาวรอบนี้ก็คิดถึงลูกนะเดี๋ยวไว้ปิดเทอมพ่อจะพาหนูมานะลูกนี่นะคะเป็นข้อความสั้นๆซึ้งๆแต่ว่าได้ใจความค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็บอสบิ๊กเนี่ยก็ถือว่าเป็นพ่อที่ดีคนหนึ่งเลยนะคะไปใส่มาใส่ก็คือคิดเห็นลูกตลอดค่ะพี่น้องคะซึ่งตอนนี้นะคะน้องนาริตาก็โตนะคะแล้วก็เข้าโรงเรียนแล้วนะคะคุณผู้ชมคะซึ่งจะพาไปไหนมาไหนเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าจะพาไปได้ตลอดนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าถ้าไม่ใช่วันหยุดหรือว่าวันเสาร์อาทิตย์ก็ไปไม่ได้ใช่ไหมล่ะคะคุณผู้ชมยังไงนะคะบอสบิ๊กก็ยังนึกถึงลูกสาวเสมอค่ะถ้ามีโอกาสก็คงได้ไปเที่ยวด้วยกันนะคะเพราะว่ายังไงนะคะก็ยังเป็นพ่อกับลูกค่ะคุณผู้ชมครั้งนี้นะคะบอกเลยว่าบอสบิ๊กเนี่ยคงคิดถึงน้องนาริตาแย่เลยค่ะไปไกลซะขนาดนั้นแต่ก่อนนะคะก็มีลูกๆไปด้วยนะคะแต่ครั้งนี้นะคะไปกับน้องๆนะคะคุณผู้ชมขาจังใดค่ะเป็นกำลังใจให้บอสบิ๊กด้วยค่ะพี่น้องไม่ค่อยมีเวลาก็ไม่เป็นไรนะคะเมื่อเวลาลงตัวนะคะเดี๋ยวก็ได้เจอลูกๆเองค่ะแล้วก็ถ้ามีเวลาเยอะขึ้นมาหน่อยนะคะหรือว่าน้องปิดเทอมอย่างเงี้ยแล้วบอสบิ๊กว่างนะคะก็คงมีโอกาสได้ไปเที่ยวต่างประเทศด้วยกันอีกครั้งค่ะรับรองว่าน้องนาริตะนี่ต้องชอบมากๆเลยแหละค่ะคุณผู้ชมค่ะครั้งหนึ่งนะคะที่น้องเคยได้ไปเที่ยวกับพ่อแล้วได้ไปเที่ยวอีกรอบ2เนี่ยก็คงจะแบบ happy แล้วก็อุ่นใจมากๆเลยค่ะเพราะว่าน้องก็คิดถึงพ่อเช่นเดียวกันนะคะคุณผู้ชมหลายๆคนนะคะก็ยังรอติดตามได้ FC ก็ยังรอเห็นภาพที่พ่อกับลูกนะคะไปเที่ยวด้วยกันอยู่ด้วยกันอีกครั้งอยู่นะคะคุณผู้ชมครั้งไหนนะคะที่พ่อเนี่ยไปรับน้องเนี่ยมาอยู่ด้วยเนี่ยก็คือแฟนคลับนี่คือดีใจมากๆนะคะเห็นภาพบรรยากาศพ่อกับลูกอยู่ด้วยกันแล้วมันรู้สึกอบอุ่นนะคะคุณผู้ชมแล้วแฟนคลับต่างก็ดีใจนะคะหลายคนก็ยังอยากเห็นภาพนั้นอีกค่ะแต่จังใดก็เป็นกำลังใจให้บอสบิ๊กนะคะหวังว่าวันหนึ่งนะคะคงจะได้ไปเที่ยวต่างประเทศด้วยกันอีกครั้งค่ะมีใครคอมเมนต์กันแบบไหนกันบ้างนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะนี่นะคะก็มีบอสโน้ตนะคะมาคอมเมนต์ด้วยบอกว่าเดี๋ยวพาภูผาไปด้วยครับนะคะลูกชายของบอสหรือเปล่านะคะคุณผู้ชมค่ะเห็นบอสถ่ายลงบ่อยๆนะคะน้องภูผานะคะบางท่านค่ะบอกว่านั่งหลับตาย้อนหลังเหมือนหูได้ยินอีหนูพ่อจ๋าพ่อจ๋า ลูกสาวน่ารักมากน่ารักทุกภาพเลยล้วนเป็นความทรงจำที่ดีนะคะพ่อลูกใช่ค่ะคุณผู้ชมค่ะเป็นความทรงจำที่ดีมากๆครั้งหนึ่งนะคะถือว่าได้สร้างความทรงจำที่ดีต่อกันนะคะเคยไปเที่ยวด้วยกันที่ที่มันสวยๆที่ที่เป็นความทรงจำได้ครั้งใหญ่เลยแหละค่ะแต่ยังไงตอนนี้ณปัจจุบันนะคะบอสบิ๊กก็ถือว่าพาน้องไปเที่ยวได้ตลอดนะคะแค่ว่าบอสอาจจะไม่ค่อยมีเวลาว่างค่ะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่างานมันเยอะจริงๆรวมถึงน้องเข้าโรงเรียนแล้วว่างเฉพาะเสาร์อาทิตย์ก็คือหาเวลาว่างที่จะตรงกันเนี่ยหายากค่ะคุณผู้ชมแต่บอสบิ๊กก็หาเวลาที่จะไปหาลูกนะคะยังไงก็รอดูแล้วก็ให้กำลังใจกันต่อไปนะคะคุณผู้ชมค่ะ ส่วนน้องนาริตะเองเนี่ยก็เรียกได้ว่าตอนนี้นะคะกำลังฉลาดนะคะ พูดเพราะด้วยนะคะคุณผู้ชมคะอ่อนโยนน่ารักมากๆ ทางพ่อกับแม่เนี่ยก็คือสอนมาดีพอสมควรเลยเลยค่ะน้องกับหูจักความนะคะพี่น้องคะน่ารักจริงๆเลยค่ะ ได้รับคำชื่นชมเยอะมากเลยนะคะคุณผู้ชมคะทางน้องนาริตะเนี่ยฮู้จักความถามนะคะ แล้วก็บอกให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ กลับมาหากันอีกครั้งนู่นนั่นนี่คือด้วยความที่เด็กนะคะคุณผู้ชมขาเพราะว่าเพิ่นเคยเห็นพ่อกับแม่อยู่นำกันนะคะเพิ่นก็จะถามว่าพ่อยังรักแม่ไหมแม่ยังรักพ่อหรือเปล่านะคะ ก็ถามไปตามภาษาเด็กแหละค่ะคุณผู้ชมโตขึ้นน้องก็คงเข้าใจเองนะคะ ส่วนบางท่านนะคะ ก็บอกว่าความรักที่บอสบิ๊กมีให้นาริตะแล้วก็น้องโตเกียว เห็นตั้งแต่เริ่มมีน้องจนเติบโตมาเห็นบอสบิ๊กทำทุกอย่างด้วยความรักความตั้งใจมาโดยตลอดเชื่อว่าเด็กๆก็รับรู้ และสัมผัสได้ว่าคุณพ่อรักเขามากแค่ไหน รอทริปปิดเทอมคอยดูความน่ารักของคุณพ่อคุณลูกตลอดไปนะคะนี่นะคะ แฟนคลับต่างก็ให้กำลังใจแล้วก็ติดตามมาตั้งแต่แรกนะคะ คือเห็นบอสบิ๊กกับน้องนาริตะมาตลอดเลยนะคะ เราติดตามมาเรื่อยๆนะคะพี่น้องคะคือคนเนี่ยเห็นความน่ารักของน้องนาริตะแล้วก็เวลาที่อยู่กับคุณพ่อนะคะ คือเห็นภาพบรรยากาศแล้วก็ความรู้สึกที่อยู่ด้วยกันเนี่ยคือมันน่ารักแล้วก็อบอุ่นไปหมดค่ะ แล้วหลายคนก็หวังว่าจะได้เห็นภาพนี้อีกครั้งนะคะ ที่สองคนไปเที่ยวด้วยกันหรือว่าเป็นครอบครัวที่ไปเที่ยวด้วยกันนั่นเองค่ะ หัวอกคนเป็นพ่อลูกอันดับหนึ่งเสมอ น้องนาริตะโตเกียวน่ารักสุดๆ น้องนาริตะโตเกียวน่ารักสุดๆ คนน้องบิ๊กยอมสุดๆเลยลูกดูออก ก็คือน้องโตเกียวนี่ก็คือยังไม่เข้าโรงเรียนนะคะ พี่น้องคะน้องก็ยังอาจสิบ่ทันได้ค่อยรู้เรื่องปานใดนะคะ แต่โตมาน้องก็จะรู้ทุกอย่างแล้วก็เข้าใจไปเองนะคะ คุณผู้ชมแล้วน้องก็สิเริ่มเรียนรู้ไปนะคะ น่าจะไปเข้าโรงเรียนเดียวกับพี่นาริตะหรือเปล่าคะเนี่ยทางน้องโตเกียวเนี่ยค่ะคุณผู้ชมค่ะอายุก็ไล่เลี่ยกันเลยนะคะ พี่ก็เข้าโรงเรียนแล้วสักพักนะคะ น้องโตขึ้นมาอีกหน่อยก็คงเข้าโรงเรียนตามพี่ไปแล้วค่ะ อีกอย่างตอนนี้นะคะ ทางบอสบิ๊กเนี่ยก็ทำงานหนักมากนะคะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าด้วยความที่ค่าใช้จ่ายก็เยอะนะคะ ทั้งเรื่องครอบครัวนะคะคุณผู้ชมค่ะทั้งเรื่องลูกเอยนะคะ ค่าใช้จ่ายต่างๆ นานารวมถึงลูกทีมในวงนะคะ ค่าใช้จ่ายองค์กรนะคะ พี่น้องค่ะโอ้โหเยอะจริงๆค่ะ ตอนนี้ธุรกิจก็เยอะงานก็เยอะนะคะคุณผู้ชมค่ะไม่ว่าจะเป็นค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกรถแห่โตเกียวมิวสิกค่ะคุณผู้ชมค่ะรวมถึงนะคะกำลังจะเปิดนะคะคณะโตเกียวลำซิ่งอีกนะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็ยังเป็นหุ้นส่วนนะคะของอีสานนครศิลป์ด้วยค่ะ เรียกได้ว่าทำทุกอย่างจริง ๆนะคะ รวมถึงธุรกิจส่วนตัวด้วยนะคะ ทั้งแคบหมูเอยนะคะ หลาย ๆ อย่างนะคะ ยาสีฟันบ้างนะคะคุณผู้ชมค่ะสินค้าของบอสบิ๊กก็เยอะเช่นเดียวกันค่ะ โอ้โห งานเยอะมากๆนะคะ ไม่รู้ว่าแบ่งเวลาที่ไหนไปพักผ่อนนะคะเนี่ยนี่เลยค่ะ คนมันจะปังจะรวยนะคะ ไม่ได้สนใจคำคนดูถูกคำพูดแต่อย่างใดนะคะ แต่ว่าเดินหน้าทำอย่างเดียวสู้อย่างเดียวค่ะคุณผู้ชม แฟนคลับที่ดีนะคะ ต้องคอย support แล้วก็ดูแลอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆค่ะคุณผู้ชมค่ะเป็นกำลังใจให้ทางบอสบิ๊กดีกว่านะคะ ไปเที่ยวครั้งนี้นะคะ บอกเลยว่าบอสบิ๊กก็น่าจะแฮปปี้พอสมควรค่ะ เพราะว่าทางบอสบิ๊กเองเนี่ยก็ได้โพสต์ออกมานะคะ เมื่อล่าสุดเลยนะคะ บอกว่าตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้น้องสาวคนนี้ก็ยังเคียงข้างพี่ชาย ณ เกาหลีค่ะคุณผู้ชมค่ะ เที่ยวครั้งนี้ก็ขอให้ไปเที่ยวอย่างสนุกนะคะ แล้วก็พักผ่อนหย่อนใจให้เต็มที่แล้วค่อยกลับมาลุยงานใหม่ค่ะ ค่ะ ก็มี FC นะคะ FC ที่น่ารักนะคะ ใจดีนะคะ มามอบเงินให้ที่สนามบินค่ะ มอบให้บอสบิ๊กนะคะพี่น้องคะ เป็นจำนวน 100,000 ค่ะคุณผู้ชมค่ะ น่าจะเป็นเงินเกาหลีนะคะ นี่นะคะพี่น้องคะ 100,000 เนาะค่ะพี่น้องคะ บอสบิ๊กก็ไปแลกนะคะ เป็นเงินเกาหลีนะคะพี่น้อง โอ้โห สุดยอดจริงๆเลยนะคะ แฟนคลับคนนี้น่ารักแล้วก็ใจดีแถมยังใจบุญอีกด้วยนะคะ ซัพพอร์ตคนที่รักแบบนี้แหละค่ะ นี่นะคะ FC ตัวจริงต้องคอยซัพพอร์ตแบบนี้แหละค่ะพี่น้องคะ ไม่ใช่ว่าซัพพอร์ตหมดตัวนะคะ คือซัพพอร์ตเท่าที่มีกำลังไหวนะคะ เพิ่นก็อาจสิมีกำลังพอที่สิ เพิ่นก็อาจสิมีกำลังพอเท่าที่มีนะคะค่ะพี่น้องคะ คือเพิ่นมีหลายเพิ่นก็ซัพพอร์ตหลายนะคะ เพิ่นมีหน่อยเพิ่นก็ซัพพอร์ตหน่อยตามกำลังค่ะ อันนี้เพิ่นก็น่าจะมีพอสมควรเนาะค่ะพี่น้องคะ นี่นะคะ บางคนก็บอกว่าเพราะผู้ใหญ่บ้านเป็นคนน่ารัก FC บอกว่าตามมานานมาก เพราะเป็นคนดี น่ารัก ถึงไม่มีใครหนีไปไหน เราก็ตามมาเมื่อไหร่ไม่รู้จนเฒ่า ว่าซั่นพี่น้องคะ รักบอสมาก ติดตามมา เพิ่งเคยเจอครั้งแรก บอสมาถึงเกาหลีทั้งที รอบอสที่สนามบินตั้งแต่ตี 3 บอสมาตอน 8 โมง มันคุ้มค่ามากๆกับการรอ บอสทำให้เราอยากซัพพอร์ตบอสมากๆ บอสคือคนที่คู่ควรแก่การถูกรักจริงๆ หากมีโอกาสอยากจ้างงานบอสมามีตติ้งให้เรานั่งมองเขาเฉยๆ คนอะไรพูดก็ยังน่ารัก เป็นกันเองมาก ไม่แปลกใจเลยทำไมทุกคนถึงรักบอสขนาดนี้ค่ะคุณผู้ชม อันนี้เป็นคอมเมนต์จากแฟนคลับนะคะ ที่มีโอกาสนะคะ ได้เจอบอสอยู่ที่สนามบินนะคะคุณผู้ชมค่ะ แล้วก็สมกับรอคอยรู้ว่าบอสสิบินไปเกาหลีนะคะ แล้วก็รอนะคะคุณผู้ชมค่ะ แล้วยังบอกนะคะว่าเป็นการเจอกันครั้งแรกค่ะคุณผู้ชมค่ะ แล้วก็คุ้มค่ากับการรอคอยมากๆ คนอะไรแค่พูดยังน่ารักว่าซั่นพี่น้องคะ นี่แหละค่ะ FC นะคะที่คอยซัพพอร์ตแล้วก็ติดตามไปตลอด คือ FC ที่คอยให้กำลังใจแบบนี้แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะ ไม่ใช่ว่าจะไปก้าวก่ายเรื่องส่วนตัวนะคะ เป็น FC ที่ดีต้องคอยซัพพอร์ตกันทุกเรื่องแบบนี้แหละค่ะ ส่วนวันนี้นะคะก็ขออนุญาตลาไปก่อนค่ะคุณผู้ชม ถ้ามีข่าวสารอะไรใหม่ๆอัปเดตค่ะ เดี๋ยวจะรีบมาอัปเดตให้คุณผู้ชมทราบเลยแล้วกันนะคะ ต้องขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ